ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง ดร.เส่ง Amulet นะครับ วันนี้ก็ นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของ มีดงา ด้ามงาฝักงาขนาดใบ สองจุดห้า นิ้ว หรือมีดปากกานั่นเอง แต่ว่าเล่มนี้จะเป็นด้ามตัดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่ง ด้ามตัดเนี่ยจะพบเจอไม่มากนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับจะมีการ ทำมีดที่เป็นด้ามงานมีทั้งด้ามจำปีและก็ด้ามตัด แต่ว่าปกติเนี่ยช่างจะ ล้อมาจากมีดวัดปกติก็คือว่าเป็นด้ามจำปีนะครับ ซึ่ง ด้ามงาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยหรือมีดหลายๆครั้งนะครับที่เป็นด้ามงาจะมีบางส่วนที่ทำเป็นด้ามตัดนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็สวยงาม นะครับจึงทำให้เราจะไม่ค่อยเห็นด้ามตัดเลยในขนาด มีดวัดที่เป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับจะเป็นด้ามจำปีแบบนี้นะครับนี่คือด้ามจำปี นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับในส่วนของด้ามตัดก็จะพบเจอค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าความคลาสสิกหรือความเท่นะครับในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าด้ามตัดคนบางท่านชอบแต่บางท่านก็ชอบด้ามจำปีนะแต่ผมมองว่าด้ามตัดดูแบบ ดูแข็งแรงดู คลาสสิกดีนะครับแต่ส่วนด้ามจำปีก็ดู อ่อนช้อยดูมีมิตินะครับอ่านะครับก็แล้วแต่พี่ๆชอบนะครับอันนี้ผมมาให้ชมนะครับในส่วนของ นะครับแบบนี้นะครับเป็นนะครับลายเสมาเต็มใบนะครับเป็นมีดขนาดปากกานะครับ อ่านะครับแบบนี้นะครับตอกนะโมพุทธายะแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ความสวยงามนะครับของมีดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับต้องดูดีๆนะครับโค้ดเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับมีโค้ดหลายตัวที่ เขาเรียกว่าใช้ นะผ่านการตอกมาเยอะนะครับบางตัวก็เป็นแบบว่าโค้ดแบบไม่ชัดเจนก็คือแตกนะครับ อ่านะครับก็ตอกเขาใช้เยอะนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากว่า เป็นช่วงที่นะครับมี เป็นช่วงที่ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเยอะจริงๆนะครับเข้ามาแบบต่อแถวผมจำได้นะครับมีการต่อแถวที่วัดกันแบบว่านะครับเพื่อจับจองมีดนะครับทำให้โหมีดแบบเยอะมากแล้วก็มีในส่วนของช่างที่ ตีมีดส่งนะครับเขาเรียกว่าช่างเสริมมีหลายช่างเลยนะครับแต่แบบนี้ นะครับสมัยนั้นเนี่ยยังมีในส่วนของเนี่ยฮะยังเป็นช่างต้นอยู่นะครับมีดเล็กเนี่ยนะครับช่างต้นนะครับก็ทำการตอกลายซึ่งก็จะมีลายตอกที่เป็นเอกลักษณ์นะครับความสวยงามคมชัดนะครับแบบนี้ อ่านะครับทำให้เราสังเกตแล้วก็เห็นได้ในส่วนของลายมือช่างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะนำลายมือช่างมาเปรียบเทียบให้ดูแต่ว่าก็มีหลายคลิปนะผมว่าผม ได้ได้พูดถึงนะครับในส่วนของมีดปากกานะครับก็พี่ๆลองรับชมดูนะครับแต่ในส่วนของโค้ดจดจำให้ดีนะครับโค้ดแบบนี้ นะครับพอพานนะครับ พอพานหัวพอพานเนี่ยที่จะตวัดขึ้นนะหัวเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่านะครับ ไม้หันอากาศนะครับแบบนี้นะครับอืม นะครับแล้วก็ปลายหางนะครับของเลขเก้าเนี่ยครับจะ ตกลงแบบนี้นะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของมีด แบบนี้ซึ่งมีดงาก็ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยก็ถือว่าพบเจอน้อยนะ นะครับอ่านะครับเนื่องจากว่าด้วย ระเบียบข้อบังคับหลายๆอย่างนะครับคนที่ครอบครองเนี่ยก็ต้อง นะครับ ระมัดระวังในส่วนของมีดนะครับมีดงาแบบนี้นะครับอ่านะครับทำให้ ค่อนข้างจะหายากแต่ว่าก็ยังมีในส่วนของ อ่า มีดที่เป็นขนาดใหญ่ๆก็มีนะครับ นะครับ เท่าที่เห็นก็คือจะมีสาริกาปากกานะครับแล้วก็เป็นมีดห้านิ้วนะครับก็มี นะครับแต่ว่าขนาดใหญ่ๆเลยเนี่ยโอ้หายากเลยนะครับที่เป็นงาเนื่องจากว่างาเนี่ย เป็นของหายากแล้วว่า ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะครับต้องมีใบครอบครองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่น้ำหนักด้วยนะครับถ้าปริมาณของน้ำหนักงาเนี่ยไม่มากนะก็ถือครองได้นะครับอันนี้ก็ต้องศึกษาด้วยนะครับพี่ๆทุกท่าน นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมให้ชมกันนะครับนี่ครับสันมีดประมาณแบบนี้แหมเงินนะครับเป็นแหมเงิน นะครับแบบนี้ อ่าแหมที่มาทำนะครับเป็นแหมเงินอันนี้ก็ออกจะคล้ำๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเงินเวลาใช้มากๆจะคล้ำๆอ่านะครับเนี่ยฮะ อ่านี่ครับมันก็มาให้ชมกันนะครับ อ่าครับก็ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ นะครับหมดลงแล้วนะครับจบลงแล้วนะครับสำสำหรับมีดนะครับปากกาขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับที่เป็น นะครับด้ามงาฝักงาแบบนี้นะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ